วันนี้นะคะเราไปศึกษาดูงานนะคะ บ้านระบบญี่ปุ่นนะกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราไปกันที่เซนไดนะคะ จะมีนาริตะกับเซนได ซึ่งบ้านที่เราไปดูเนี่ยจะเป็นอยู่ที่เซนไดเลยนะคะ เป็นบ้านตัวอย่างนะ ซึ่งทั้งนาริตะและเซนไดอะค่ะ บ้านของประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเขาจะมีทั้งระบบเดิมแล้วก็ระบบใหม่ที่เป็นบ้านต้านแผ่นดินไหวนะคะ โดยเราเนี่ยใช้เวลากันค่อนข้างนานที่เซนได โดยบ้านที่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ แล้วก็มีที่ดินมีบริเวณค่อนข้างเยอะนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเรามาศึกษาบ้านของ Tama Home ค่ะ เป็นระบบบ้านต้านแผ่นดินไหว โดยมีโครงสร้างเป็นไม้ค่ะ ที่มีระบบการกำจัดปลวกเขา confirm เลยว่าอันเนี้ยเป็นไม้ที่ปลวกไม่กิน แล้วก็มีรอยต่อที่ทันสมัย มีการยึดรั้งของผนังนะคะ ให้เสริมในเรื่องของการต้านแผ่นดินไหวเข้าไปด้วย โดยทาง ABC เนี่ยได้เข้าชมบ้านตัวอย่างที่จัดไว้นะ โดยเป็นบ้านที่ลงตัวมากนะคะ ในสไตล์ญี่ปุ่น มีทั้งหลังเล็กแล้วก็หลังใหญ่ ที่เราเข้าไปเนี่ยจะเป็นบ้านหลังใหญ่ type ใหญ่ของเขานะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยบ้านญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เป็นหลักไม่ได้เน้นรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนคนไทย เพราะฉะนั้นบ้านก็จะเป็นทรงกล่องๆ แต่การใช้งานในพื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างดี แล้วก็ใช้งานได้ทุกอนูจริงๆนะคะ แต่ว่าการออกแบบของเขามันจะดูเรียบๆแต่ดูอบอุ่นค่ะ ดูน่าอยู่มีความเป็นครอบครัวนะคะ อยู่ในนั้น ดังนั้นเนี่ยการออกแบบนะในบ้านตัวอย่าง การโชว์นะคะ การให้ดู material การให้ดูเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างที่จะ ทันสมัยแล้วก็เข้าใจง่าย เน้นการเข้าใจง่าย แม้กระทั่งโบรชัวร์นะคะ เขาก็จะอธิบายทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยว่าการทำบ้านเป็นยังไงนะคะ การ ก่อสร้างเป็นยังไงได้กี่วัน แล้วการจะซื้อบ้านเสร็จภายในกี่วันเทคโนโลยีเป็นยังไง อธิบายในโบรชัวร์เล่มเดียวจบ นะคะ แล้วในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะมีพนักงานอยู่ดูแลอยู่แค่คนเดียวนะคะ คอยคุยกับเราคอยอธิบายให้เราฟังนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียวกับการ present บ้านแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว ABC นะคะ จะเอาประกอบภาพตัวอย่างนี้แล้วก็โชว์นะคะว่าเทคโนโลยีต่างๆของแต่ละบ้านญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างเพื่อมาพัฒนาในส่วนของบ้านของเราต่อไปค่ะ